เล่นหน้า
คือ
ทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งพี่หลิงกันนะคะ ดูมีขายทองกับซื้อทองนะคะ ว่านางจะเลือกอันไหน นางมาแล้วนางมาแล้วนางมาแล้ว เธอเขามีเกมให้เล่น
ฮะ เกมหยัง
มาดู
อีหยังนี่
เออเล่นหน้า
Yes!
Wow.
คือ
<laughs> อุ้ย
คือหยัง
ทำบุญนะมีอย่างนี่คือได้สักสี่
อีกอันหนึงเดี๋ยว
<laughs> ป่ะไปร้านทองกันเลย
อย่า
ถึงแล้วเด้อจ้าร้านทอง เอามา เอามา นี่เป็นวงนี้นะคะที่เราจะไปขายกัน <laughs> รอดูเลย
บ่ขายบ่ได้บ่
ไม่ มันเป็นเล่นเกมแล้ว เธอเล่นเกมกับเขาแล้ว มาแล้วจ้าพี่น้อง ได้ 4,200